สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงนะครับพลเมืองดีนะครับมีอุบัติเหตุนะครับ บนถนน เส้นมาบ เตยนะครับ มุ่งหน้า โค้งตะกิมนะครับผมเป็นรถยนต์กระบะเสียหลักนะครับผม โอ้นี่ครับตั้งแต่ตรงนี้เลย เสียหลักแต่ตรงนี้นะครับได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุเป็นชายหนึ่งรายขณะนี้กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงกำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่นะครับ เสียหลักตั้งแต่ตรงนี้นะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนบนถนนสามศูนย์หนึ่งสามระมัดระวังด้วยนะครับ ก่อนถึงหน้าวัดมาบเตยนะครับผมเป็นรถยนต์กระบะโอ้ยตีลังกากี่รอบเนี่ย นู่นครับไปถึงนู่นเลย ตอนนี้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับผม เดี๋ยวกู้ชีพกู้ภัยปลวกแดง นำส่งโรงพยาบาลเลยนะพี่เนาะไปไปมาตรวจเช็คร่างกายก่อนนะพี่นะ
พี่พรบรถมันอาจตกตรงแถวนั้นน่ะ
นะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวผมดูให้นะพี่นะมาด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่นี่แฟนหนู
ไม่ไม่พี่อ๋อ
ไม่หนูไม่ได้มาเขาจะไปทำงานไง
อ๋อ โอ้ปลอดภัยแล้วพี่ปลอดภัยแล้ว ครับผม นี่ครับขณะนี้กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงกำลังจะรีบเคลื่อนย้ายนะครับส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับ นี่ครับเป็นรถยนต์กระบะนะครับตีลังกาไม่รู้กี่ตลบครับผม โอ้เป็นรถยนต์กระบะ คันนี้นะครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บคราวนี้กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงกำลังจะทำการเคลื่อนย้ายนะครับส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ผู้ชายด้วยนะครับขับขี่รถยนต์กระบะอีซูซุคันนี้มานะครับตอนนี้กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงนะครับกำลังจะทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่เกิดเหตุที่หนึ่งเดี๋ยวหาพรบให้พี่เขาด้วยครับ นี่ครับผม ตั้งแต่นี่เลยนะครับ ตีลังกาตั้งแต่นี่เลย
เจ็บปวดตามร่างกายเป็นแผลฟกช้ำตามร่างกาย
นี่ครับ
ตอนนี้เคลื่อนย้ายส่งรพปลวกแดง
ตั้งแต่นี่เลยนะครับผมพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงระมัดระวังนะครับท่านที่มุ่งหน้ามาจากวัดยักษ์อ่ามาบเตยมุ่งหน้าเข้าโค้งตะกิมนะครับ นี่ครับเสียหลังเตะตรงนี้เลยรอยเบรก เป็นรถยนต์กระบะนะครับ เสียหลักนะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตกตรงนี้นะครับตกคลองนี้ตีลังกาไปนู่นเลยครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พี่ผู้ชายนะครับได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับตอนนี้ นะครับ กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงหนึ่งศูนย์สี่กำลังจะทำการเคลื่อนย้าย ผู้ขับขี่นะครับส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม โอ้แต่เดี๋ยวให้ดูสภาพรถครับผมให้ดูรถพรบไม่รู้หายไปไหนเห็นพี่เขาหา รถยับเลยครับรถพังหมดเลย ตีลังกากี่ตลบไม่รู้ นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม ให้ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ นะครับ โอ้รถพังหมดเลย นะครับคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผม นะครับอาจจะจุกนะครับนี่กระเด็นกระดอนนี่ พลเมืองดีเข้าทำการช่วยเหลือและพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดง นะครับ ยับหมดเลย โอ้โหดีไม่โดนต้นมะละกอด้วย ต้นมะกอกใช่ไหมครับ ต้นมะกอกขาดไปเลยครับผม นี่ครับพี่น้องแฟนเพจระมัดระวังนะครับใช้รถใช้ถนน ต้นมะกอกขาดต้นกล้วยขาด โอ้โห ถ้าตอใหญ่ไม่เหลือเนาะ อ๋อ นี่ครับ บนถนนสามศูนย์หนึ่งสามนะครับตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง เขาเดี๋ยวเขาให้ญาติเขามารับเอารถใช่ไหมครับ เอ้เขาให้ใครมารับรถครับพี่ อ๋อเขาโทรหาเพื่อนเขาแล้วใช่ไหมครับ อ๋อครับผมนี่ครับ ป้ายทะเบียนนะครับสองทบเท่าจอจานหกแปดห้าเจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับ สองทบเท่าจอจานหกแปดห้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร
รถยังติดอยู่เลยตอนแรกคือผมไปอุ้มแกออกมาไม่รู้แกเป็นอะไร
อ๋อพี่ต้องอุ้มออกใช่ไหม
ผมยืนมองแกเบิ่ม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 มาเลย
โอ้ขอบคุณมากพี่นั่งอยู่ตรงนี้มันตีลังกามาเลยใช่ไหมพี่
ใช่ผมยืนกำลังดูเลยเดินดูรีแถวนี้แหละยืนพี่ผู้หญิงอ่ะนั่งอยู่ตรงนี้พี่แกไม่เล่นโทรก้มเล่นโทรเล่นโทรศัพท์แกวิ่งไปหาผมนี่
ครับ อ๋อ
แกดีแกหาแกเงยขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วแกก็เลยวิ่งออก
โอ้โห
ถ้าแกเล่นเรื่องโทรศัพท์นะเรียบร้อยครับ
นี่นะ นี่ครับระมัดระวังนะครับผม
ทีนี้แกไม่ชนไม่มีคู่กรณีด้วยไม่มีอะไรครับ
ใช่ครับ
การข้างยัดพังหมด
นี่คือความเสียหายของรถนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับผม เห็นพี่ๆที่นั่งทานข้าวอยู่แถวนี้นะครับโอ้โห นี่ครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นบนถนนสามศูนย์หนึ่งสามนะครับ พี่ตรงนี้เรามีกล้องไหม กล้องเราใช้ได้ไหมพี่ ใช้ได้อยู่เนาะ
กล้องมีพี่ดูกล้องได้เนี่ย
นี่ครับ เอาละครับผมสุดท้ายนี้ผมน้องปิ๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม พี่ผู้ชายที่ขับขี่รถยนต์กระบะคันนี้มานะครับผม นะครับ ขอให้พี่เขาได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ ตอนนี้กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงได้ทำการเคลื่อนย้ายนะครับส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้ว นะครับ นี่ครับอันตรายมากครับผมล้อหน้าขาดหมดเลยนะครับ ดีที่ว่าพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้เล่นโทรศัพท์อยู่ลุกออกก่อนนะครับ ฮะ หลวงพ่อพัดอีกแล้ว เอาครับผมหลวงพ่อพัดพัดความเจ็บความปวดออกจากร่างกายนะครับ เช้านี้นะครับผม แรงมากๆนะครับ ก็ขอให้พี่เขาได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผมเป็นอุบัติเหตุนะครับบนถนนสามศูนย์หนึ่งสามนะครับ เอาละครับผมสุดท้ายนี้ผมน้องปิ๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์อย่างสุภาพและให้กำลังใจนะครับจากลาพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงไปก่อนเดี๋ยวตามไปดูพี่คนเจ็บที่โรงพยาบาลปลวกแดง ขอบคุณครับสวัสดีครับ